พิพิธภัณฑ์พญาคันคากตั้งอยู่อย่างโดดเด่นที่ สวนสาธารณะพญาแถนอำเภอเมือง จังหวัดยโสธรค่ะ ริมอ่างเก็บน้ำลำทวน ที่นี่เป็นพิพิธภัณฑ์ที่เล่าถึงตำนานเรื่องเล่าพื้นเมืองของชาวอีสาน เกี่ยวกับตำนานพญาคางคกและประเพณีบุญบั้งไฟ ภายในพิพิธภัณฑ์จะเป็นนิทรรศการเรื่องเกี่ยวกับที่มาของบั้งไฟ โดยจัดฉายเป็นภาพยนตร์สี่มิติ และนิทรรศการเกี่ยวกับคางคกชนิดต่างๆ ที่พบได้ในเมืองไทย รวมถึงวิถีชีวิตของชาวอีสานและทางด้านเกษตรกรรม พักฟังเพลงสักครู่นะคะ เดี๋ยวกลับมารับฟัง ตำนานพญา คันคาก ว่าจะมีตำนานเป็นมาอย่างไร พักฟังเพลงสักครู่ค่ะ